นิทานพื้นบ้าน เรื่อง ท้าวคันธนาม ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในเมืองศรีสาเกต มีสาวทึนทึกวัยกลางคนอยู่นางหนึ่ง นางหาเลี้ยงชีพด้วยการทำนา เมื่อถึงคราวที่จะมีเทวบุตร มาจุติบนโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวพอดี พระอินทร์ก็จำแลงกายมาเป็นช้างใหญ่ มีชื่อว่า พญาช้างฉัตรทัน ไปบุกรุกเหยียบย่ำนาข้าวของสาวทึนทึกนางนั้นจนเสียหายเกือบหมด แล้วก็หนีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยพญาช้างนั้นได้บันดาลรอยเท้าให้เห็น ครั้นตอนเช้านางมาเห็นนาข้าวที่เสียหาย ก็เสียใจและโกรธช้างนั้นมาก จึงตกลงใจเดินทางตามหาช้างที่มาทำลายข้าวในนาของตน ระหว่างเดินทางนางได้กินน้ำในรอยเท้าของพญาช้างจำแลงตนนั้น ต่อมา นางก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้น เวลาผ่านไปประมาณ10 เดือน จึงได้คลอดเป็นบุตรชาย มีร่างกายแข็งแรง และมีดาบสีคันชัย หรือดาบสีขันชัยติดตัวมาด้วย นางตั้งชื่อลูกชายว่า คันธนาม หรือคชนาม ท้าวคันธนามได้ช่วยแม่ทำงานมาตั้งแต่ยังเล็กๆ ครั้งเมื่อคันธนามอายุได้7 ปี ในวันหนึ่ง คันธนามได้ถามถึงบิดาของตน แม่ก็เล่าให้ฟังและพาไปบริเวณป่า เพื่อดูรอยเท้าช้าง ที่ตนเคยได้ดื่มน้ำในรอยเท้าช้างนั้น ในขณะนั้นเอง ทั้งสองได้พบกับยักษ์ตนหนึ่ง และกำลังจะเข้ามาทำร้าย ท้าวคันธนามจึงต่อสู้กับยักษ์ตนนั้น และใช้ดาบสีคันชัยสู้กับยักษ์ จนยักษ์นั้นยอมแพ้ในที่สุด ยักษ์จึงได้มอบน้ำเต้าวิเศษให้ และยังได้บอกแหล่งซ่อนของหลุมทองคำให้อีกด้วย ทั้งสองแม่ลูกจึงไปค้นหาแหล่งขุมทองคำนั้น และก็ได้พบทองคำเป็นจำนวนมาก จึงทำให้สองแม่ลูกมีฐานะดีขึ้น และได้แบ่งทองคำนั้นให้กับเพื่อนบ้านทุกคน เมื่อท้าวคันธนามอายุได้16 ปี ข่าวเล่าลือว่าท้าวคันธนามเป็นผู้ที่มีกำลังมาก สามารถปราบยักษ์ได้ ได้ล่วงรู้ไปถึงพญาศรีสาเกตผู้เป็นเจ้าเมือง พญาศรีสาเกตจึงเรียกเข้าเฝ้า แล้วสั่งให้ทดลองกำลังโดยการถอนต้นตาล2ต้น ที่ขวางทางเสด็จ ซึ่งท้าวคันธนามก็ถอนได้ แล้วเหาะไปในอากาศ กวัดแกว่งต้นตาลด้วยกำลังอันมหาศาล พญาศรีสาเกตเห็นดังนั้น มีความพอพระทัยเป็นอย่างมาก จึงแต่งตั้งท้าวคันธนามให้เป็นอุปราช และได้สร้างปราสาทให้ประทับอยู่ในเมือง ท้าวคันธนามก็พาแม่มาอยู่ด้วยกัน และได้ใช้น้ำจากน้ำเต้าวิเศษ ลดบนร่างกายของแม่ ทำให้แม่นั้นกลับกลายเป็นสาวแรกรุ่นมีรูปโฉมงดงาม จนเจ้าต่างเมือง มาสู่ขอไปเป็นพระมเหสี ในวันหนึ่ง ท้าวคันธนามก็ขอลาแม่ไปติดตามหาพ่อ ท้าวคันธนามเดินตามรอยเท้าช้าง ไปยังเมืองอินทปัตถา ระหว่างทางนั้น ได้พบกับชายร้อยเล่มเกวียนที่มีพละกำลังอันมหาศาล สามารถลากเกวียน100เล่มได้ด้วยตัวคนเดียว ท้าวคันธนามจึงคิดอยากจะประลองกำลัง จึงได้ไปดึงเกวียนเล่มท้ายสุดของขบวนเกวียน ที่ชายร้อยเล่มเกวียนกำลังลากอยู่นั้น จนทำให้ชายร้อยเล่มเกวียนลากเกวียนต่อไปไม่ไหว จึงหันกลับมาดูข้างหลัง และได้พบว่ามีท้าวคันธนามดึงเกวียนไว้ แล้วทั้งสองจึงได้ต่อสู้กัน ชายร้อยเล่มเกวียนสู้ท้าวคันธนามไม่ได้ จึงขอเป็นทาสติดตามไปด้วย ต่อมาท้าวคันธนามได้พบกับชายไม้ร้อยกอ ซึ่งมีกำลังสามารถลากไม้ร้อยกอได้ ท้าวคันธนามก็คิดอยากจะประลองกำลังอีก จึงได้จับไม้ที่กำลังถูกลากนั้นเอาไว้ ชายไม้ร้อยกอดึงต่อไปไม่ไหว ทำให้โกรธท้าวคันธนามมาก ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันอีก ท้าวคันธนามชนะชายไม้ร้อยกอ และได้ยอมเป็นทาสติดตามไปด้วยเช่นกัน ทั้งสามก็ได้เดินทางไปตามหาบิดาของท้าวคันธนามต่อไป เมื่อไปถึงชายป่าแห่งหนึ่ง จึงได้หยุดพักด้วยความเหนื่อยล้าและความหิว พอดีเห็นตัวจิ้งหรีดยักษ์ ตัวขนาดใหญ่เท่าช้าง กำลังขุดคุ้ยดินอยู่ ท้าวคันธนามจึงให้สหายทั้งสองไปจับจิ้งหรีดยักษ์มากิน แต่ชายทั้งสองนั้นมีกำลังสู้จิ้งหรีดยักษ์ไม่ได้ ถูกดีดด้วยขาของจิ้งหรีดยักษ์ จนสลบและกระเด็นไปไกล ท้าวคันธนามจึงลงไปในรูของจิ้งหรีดยักษ์นั้น ได้จับขาของจิ้งหรีดยักษ์ไว้ จิ้งหรีดยักษ์ได้พยายามใช้ขาดีดท้าวคันธนาม แต่สู้กำลังของท้าวคันธนามไม่ได้ จนขาของจิ้งหรีดยักษ์ได้หลุดออกมาข้างหนึ่ง เมื่อท้าวคันธนามได้ขาจิ้งหรีดมาแล้ว จึงเดินตามหาสหายทั้งสอง และเห็นสลบอยู่ไม่ไกลนัก ท้าวคันธนามจึงได้เอาน้ำในลูกน้ำเต้าวิเศษลดลงที่ร่างของสหายทั้งสอง ในไม่ช้าก็ฟื้นขึ้นมา ต่อจากนั้น ท้าวคันธนามจึงใช้ชายไม้ร้อยกอไปขอไฟที่กระท่อมที่อยู่ไม่ไกลนัก และชายไม้ร้อยกอก็ได้พบกับยักษ์ซึ่งเป็นเจ้าของกระท่อมไฟนั้น และชายไม้ร้อยกอก็ได้ถูกยักษ์จับหักขาและขังไว้ในสุ่มเหล็ก เวลาผ่านไปยังไม่เห็นว่าชายไม้ร้อยกอกลับมาสักที ท้าวคันธนามจึงให้ชายร้อยเล่มเกวียนไปตาม และก็ได้ถูกยักษ์จับหักขาขังไว้ในสุ่มเหล็กเช่นเดียวกัน ท้าวคันธนามคอยอยู่นานมาก ยังไม่เห็นวี่แววว่าสหายทั้งสองจะกลับมาเสียที จึงได้ติดตามไปดู และได้เห็นสหายทั้งสองถูกขังอยู่ในสุ่มเหล็ก ท้าวคันธนามรู้ว่ายักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มาก จึงได้ใช้ดาบสีคันชัย สู้กับยักษ์ตนนั้น ยักษ์สู้ไม่ได้จึงร้องขอชีวิตไว้ และได้มอบไม้เท้าวิเศษที่มีชื่อว่า กกชี้ตาย ปลายชี้เป็น คือหากใช้ด้านล่างชี้ไปยังคนไหน คนนั้นก็จะตาย แต่หากเมื่อใช้ด้านปลายชี้คนไหนแล้ว คนนั้นก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ และยังให้พิณวิเศษแก่ท้าวคันธนามอีกด้วย ท้าวคันธนามได้ใช้น้ำเต้าวิเศษลดสหายทั้งสอง จึงได้หายจากการขาหัก ทั้งสามจึงได้ย่างขาจิ้งหรีดยักษ์กินเป็นอาหารจนอิ่ม แล้วจึงเดินทางต่อไป ทั้งสามเดินทางเข้าเมืองขวางทบุรี รู้สึกแปลกใจว่า ทำไมเมืองนี้กลายเป็นเมืองร้าง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ พอเดินไปถึงกลางเมือง ได้พบกลองใบใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ จึงได้ตีกลองเพื่อที่จะให้ผู้คนออกมาพบ ขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอยู่ในกลองใบใหญ่ใบนั้น ท้าวคันธนามจึงใช้มีดกรีดหน้ากอง และได้พบกับหญิงสาวอยู่ในนั้น จึงได้ช่วยออกมา แล้วก็ถามความเป็นไป นางเล่าว่านางชื่อกองศรี เป็นธิดาเจ้าเมือง ซึ่งเจ้าเมืองนำตนมาซ่อนไว้ให้พ้นจากงูซวง ซึ่งเป็นงูผีของพญาแถน ส่วนเจ้าเมืองและไพร่พลถูกงูซวงของพญาแถนกินหมดแล้ว เนื่องจากเจ้าเมืองและชาวเมืองประพฤติตนไม่อยู่ในจารีตอันดีงาม ละเลยศีลธรรม เจ้าเมืองไม่อยู่ในทศพิธราชธรรม และชาวเมืองยิงนกตกปลา ฆ่าสัตว์ ทำบาปอยู่เสมอ พญาแถนจึงปล่อยงูซวงออกมากินคนทั้งเมืองจนหมดสิ้น นางบอกว่าถ้าหากก่อไฟขึ้น เมื่องูซวงได้เห็นแสงไฟแล้วจะลงมาอีกครั้ง ท้าวคันธนามจึงก่อกองไฟขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้แสงไฟส่องถึงเมืองพญาแถน ขณะนั้นเอง งูซวงได้ลงมาจากเมืองพญาแถนเป็นจำนวนมาก และก็ได้ถูกท้าวคันธนามและสหายช่วยกันฆ่าจนตายหมด ท้าวคันธนามจึงได้ชุบชีวิตชาวเมืองขวางทบุรี โดยใช้ไม้เท้า กกชี้ตาย ปลายชี้เป็น ชี้ไปยังกองกระดูกผู้คน ชาวเมืองจึงได้ฟื้นคืนชีพกันขึ้นมาทุกคน ส่วนกระดูกงูซวงนั้นได้ไหลตามแม่น้ำไป และได้ถูกพัดพาไปติดที่ดักปลาของยักษ์ ซึ่งยักษ์นั้นได้นำก้อนหินขนาดใหญ่ มาทำลี่ดักปลาไว้ที่กลางแม่น้ำโขง เมื่อกระดูกงูซวงลอยมาติดเป็นจำนวนมาก จึงเรียกว่าแก่งลี่ผี และเพี้ยนเสียงเป็นแก่งหลี่ผี ส่วนกองไฟที่ท้าวคันธนามก่อขึ้นนั้น เมื่อถูกฝนตกใหญ่จึงดับลง ได้กลายเป็นภูเขาเรียกว่าดงพญาไฟ แล้วจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็นในภายหลัง เมื่อเจ้าเมืองขวางทบุรีฟื้นขึ้นแล้ว ก็ดีพระทัยมาก จึงได้ยกเมืองให้ท้าวคันธนามปกครอง พร้อมทั้งยกนางกองศรีผู้เป็นธิดาให้กับท้าวคันธนาม ท้าวคันธนามได้แต่งตั้งให้ชายไม้ร้อยกอเป็นอุปราช และชายร้อยเล่มเกวียนเป็นแสนเมือง ท้าวคันธนามปกครองเมืองขวางทบุรีอยู่ไม่นานนัก ก็ต้องเดินทางต่อเพื่อติดตามหาบิดาของตนต่อไป โดยฝากเมืองขวางทบุรีให้สหายทั้งสองเป็นผู้ดูแล ท้าวคันธนามได้ไปอยู่กับแม่ที่เมืองจำปานคร หรือเมืองจำปากนคร ต่อมาได้นางศรีไลธิดาของมหาเศรษฐีในเมืองนั้นเป็นภรรยา และได้มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อคชเนก วันหนึ่งพญาจำปานคร ได้เสด็จไปประพาสป่าและได้พบกับยักษ์ตนหนึ่ง ยักษ์ตนนั้นได้จับพญาจำปานครได้ พญาจำปานครจึงได้ร้องขอชีวิตเอาไว้ ยักษ์จึงได้เสนอให้มีข้อแลกเปลี่ยน โดยให้พญาจำปานคร หามนุษย์มาให้ยักษ์กินวันละคนเพื่อแลกกับชีวิตตน พญาจำปานครรับคำแล้วจึงได้เสด็จกลับเมืองไป หลังจากนั้นพญาจำปานครก็ทำตามสัญญา โดยสั่งให้นำนักโทษไปไว้ที่หอผีกลางเมือง ตามที่ยักษ์สั่งไว้ เพื่อที่ยักษ์จะได้นำไปกินเป็นอาหารทุกวัน ครั้นเมื่อหมดนักโทษในคุกแล้ว พญาจำปานครคิดว่า ถ้านำคนที่ไม่มีความผิด ไปให้ยักษ์กินเป็นอาหารแล้ว คงไม่สิ้นเวรสิ้นกรรมเสียที จึงคิดว่าตนเองควรไปเป็นอาหารยักษ์เสีย จะได้สิ้นเวรสิ้นกรรมเสียที เมื่อพญาจำปานครคิดดังนั้นแล้ว ข่าวรู้ถึงนางสีดา พระธิดาคนเดียวของพญาจำปานคร นางจึงขออาสาพระบิดาไปเป็นอาหารของยักษ์แทน พญาจำปานครจำใจต้องยินยอมนาง เพราะนางมีความตั้งใจที่แน่วแน่แล้ว ต่อจากนั้น นางจึงขอเบิกเงินในท้องพระคลัง เพื่อไปทำบุญและแจกทานให้แก่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ก่อนที่จะอาสาไปเป็นอาหารของยักษ์ ชาวเมืองทราบข่าวต่างอาลัยพระธิดาเป็นอันมาก ได้พากันร่ำไห้กันทั้งเมือง ท้าวคันธนามเห็นประชาชนชาวเมืองจำปานครร่ำไห้ จึงถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พอตกกลางดึกในคืนนั้นเอง ท้าวคันธนามจึงเหาะไปหอผีกลางเมือง เปิดประตูเข้าไปหานางสีดา นางสีดาตกใจกลัว คิดว่าเป็นยักษ์ ท้าวคันธนามจึงแสดงตนทันที เพื่อไม่ให้นางตกใจกลัว แล้วกล่าววาจาปลอบนางว่า ท่านไม่ต้องกลัวเราดอก เราไม่ใช่ยักษ์ ครั้นเมื่อยักษ์มาถึง ท้าวคันธนามก็ได้ฆ่ายักษ์นั้นตาย แล้วนำซากยักษ์ไปทิ้งไว้ที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง เมื่อท้าวคันธนามนำซากยักษ์ไปทิ้งแล้ว จึงได้กลับมาหานางสีดาที่หอผีอีกครั้ง และนางได้ขอร้องให้พานางไปส่งที่ตำหนัก ท้าวคันธนามกล่าวว่า เป็นการมิบังควร ผู้คนจะนินทาว่านางทำมารยาคบชู้ได้ ท้าวคันธนามจึงลานางกลับด้วยความอาลัย ก่อนจากกันท้าวคันธนามจึงตัดผ้าแสนคำไว้ให้นางสีดาดูต่างหน้า ส่วนนางสีดานั้นก็มอบแหวนให้ท้าวคันธนามเพื่อเป็นการตอบแทน แล้วทั้งสองก็ลาจากกันอย่างอาลัยอาวรณ์ในกันและกัน ครั้นรุ่งเช้า มีชาวบ้านคนหนึ่งไปพบซากยักษ์ที่หนองน้ำ ก็ร้องประกาศว่ายักษ์ได้ตายแล้ว ความทราบถึงพญาจำปานคร พญาจำปานครก็ดีพระทัยมาก จึงให้ไปรับนางสีดากลับเข้าวัง นางสีดาได้เล่าเรื่องชายผู้มีอิทธิฤทธิ์ให้ฟัง พญาจำปานครจึงให้ประกาศหาชายผู้มีอิทธิฤทธิ์คนนั้น โดยสั่งให้ทหารไปเกณฑ์ชายหนุ่มทั้งเมือง ให้นำผ้าอีกผืน มาต่อกับผ้าของนางสีดาที่ท้าวคันธนามให้ไว้ เพื่อจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของชายผ้าผืนนั้น เมื่อข่าวนั้นออกไป มีผู้อาสามาเป็นจำนวนมากมาย แต่ไม่มีใครที่มีผ้าผืนเดียวกันกับนางสีดา ทหารจึงทูลว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่กับแม่ในสวนไม่ยอมมา พญาจำปาจึงให้ทหารไปตามถึง3 ครั้ง แต่ท้าวคันธนามก็ยังไม่มาอีก จนพญาจำปานครต้องออกคำสั่งเด็ดขาดว่า จะฆ่าทหารที่ไปเรียกตัวท้าวคันธนามมาไม่ได้ ท้าวคันธนามเห็นดังนั้น จึงมาที่ท้องพระโรง และนำผ้าแสนคำผืนนั้นมาต่อกับชายผ้าของนางสีดา พญาจำปานครจึงได้ทราบว่าผ้าสองผืนนั้นเป็นผืนเดียวกัน เมื่อเห็นดังนั้นแล้วพญาจำปาก็ดีพระทัยมาก ที่เห็นท้าวคันธนามบุรุษผู้มีฤทธิ์และมีบุญญาธิการมาช่วยบ้านเมืองในยามยุคเข็ญ พญาจำปานครได้ยกเมืองจำปานครให้ท้าวคันธนามปกครอง และยกพระนางสีดาผู้เป็นธิดาให้เป็นมเหสีฝ่ายขวา และให้นางศรีไลลูกสาวมหาเศรษฐีในเมืองนี้เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายอีกด้วย พญาจำปานครได้จัดงานสมโภชในการครองเมืองของท้าวคันธนามด้วย ส่วนซากยักษ์นั้นท้าวคันธนามได้นำไปทิ้งในหนองน้ำแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหนองแช่ในปัจจุบัน กระดูกของยักษ์ส่วนหนึ่งกลายเป็นนาค5 ตัวในแม่น้ำโขง และกระดูกชิ้นเล็กๆ กลายเป็นปลาบึก ปลาเลิมในแม่น้ำโขงนั่นเอง ต่อมาท้าวคันธนามได้ล่ำลาพระมเหสีทั้งสองและชาวเมือง เพื่อออกติดตามพญาช้างฉัตรทันต์ผู้เป็นบิดาต่อไป ท้าวคันธนามตามหาบิดาของตนจนเข้าสู่เขตป่าหิมพานต์ ก็ได้พบกับพญาช้างบิดาของตนตามปรารถนา พญาช้างได้สั่งสอนลูกชายต่างๆนานา และได้มอบงาทั้งคู่ให้ ต่อมาเมื่อพญาช้างสิ้นอายุแล้ว ท้าวคันธนามก็จัดการทำพิธีศพให้บิดาจนแล้วเสร็จ หลังจากนั้นก็ได้ขี่ช้างเดินทางกลับบ้านเมืองของตน ครั้นเมื่อเดินทางถึงเมืองตักกะศิลา ก็ได้ทำสงครามกับเจ้าเมืองแห่งนี้ และได้รับชัยชนะ ได้ไว้ชีวิตเจ้าเมืองนี้ด้วย ส่วนท้าวตักกะศิลานั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์ หลอกตั้งให้ท้าวคันธนามเป็นครูอาจารย์ช่วยสอนศิลปศาสตร์ให้ แล้วก็หลอกเอาไม้เท้าวิเศษจากท้าวคันธนาม และได้ชี้ให้ท้าวคันธนามกลายเป็นแท่งหิน อยู่ณเมืองตักกะศิลานั่นเอง ฝ่ายเมืองจำปานคร บัดนี้พระโอรสของท้าวคันธนามที่เกิดจากนางสีไลชื่อว่าคชเนก และเกิดจากพระนางสีดาชื่อว่าคชจันทร์ เมื่อทั้งคู่โตเป็นหนุ่ม ก็คิดถึงท้าวคันธนามพระบิดา จึงล่ำลาพระมารดาออกติดตามหาพระบิดา จนมาถึงเมืองตักกะศิลา จึงได้รบกับเจ้าเมืองตักกะศิลา และได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้ไม้เท้าวิเศษกลับคืน จึงใช้ไม้เท้าวิเศษชี้แท่งหินให้ท้าวคันธนามผู้เป็นพระบิดาฟื้นคืนมา แล้วก็ยกเมืองตักกะศิลาให้พระบิดาปกครอง พร้อมกับทูลเชิญพระมารดาทั้งสองพระองค์มาอยู่ที่เมืองตักกะศิลานี้ด้วยกัน แล้วพระโอรสทั้งสอง ก็ขอลาพระบิดาและพระมารดา เดินทางกลับเมืองจำปานครของตนเองต่อไป